ชีวิตของพี่คิมก็คือพี่คิมให้เงินทำงานได้กับพี่คิมนะไม่ใช่พี่คิมไปวิ่งทำงานหาเงินงอกงอกงอกนะคะพี่คิมใช้ชีวิตแบบสบายนะคะเพราะว่าหนึ่งพี่คิมทำธุรกิจ Network Marketing นะคะแล้วก็สามารถสอนน้องๆให้รวยและสุขสบายด้วยกันนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวแบบกินหรูอยู่อย่างราชานะคะคือเราไม่ต้องลำบากลำบนอะไรนะคะแล้วข้อที่สองนะคะพี่คิมเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์นะลงเทในตลาดหุ้นนะคะซื้อหุ้นยุโรปซื้อหุ้นกับธนาคารนะคะ แล้วก็เป็นผลรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาแบบมหาศาลอลังการเลยนะคะการเริ่มต้นของชีวิตของทุกคนนะคะไม่ได้โรยไปด้วยดอกกลีบกุหลาบนะไม่ได้รวยไปด้วยโอ้โหเดินบนพรมแดงแบบราชินีไม่ใช่นะคะพี่กิมก็เริ่มต้นจากศูนย์นะคะแล้วก็การทำงานนะคะการ ใช้ชีวิตแบบนะความอดทนมุ่งมานะนะคะมุ่งมานะทุกอย่างอดทนทุกอย่างนะคะเพราะว่าเรา กว่าเราจะฝ่า ขวากหนามนะคะ กว่าเราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตมันก็ไม่ใช่ว่าวันเดียวนะคะมันก็ใช้เวลาเป็น3 เดือนถึง1 ปีถึงเป็นปีเหมือนกันเนาะของสำหรับพี่คิมนะคนอื่นพี่คิมไม่รู้คนอื่นอาจจะสำเร็จภายใน1 วันหรือ1 อาทิตย์แต่สำหรับพี่คิมใช้เวลาเป็นปีนะคะในการทบทวนเรียนรู้ทุกอย่างในระบบเกี่ยวกับระบบ network ออนไลน์การทำธุรกิจทุกอย่างนะคะพี่คิมลาออกจากงานตอนอายุ50นะคะ ลาออกไม่ต้องการเงินเกษียณในการทำงานนะคะเพราะว่าไม่ต้องการเป็นคนที่ยากจนอยู่ในวัยเกษียณนะคะพี่คิมต้องการเป็นเศรษฐีอยากเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะคะต้องการเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านก่อนวัยเกษียณนะคะพี่คิมจึงเลือกหนทางทำธุรกิจ Network Marketing นะคะระบบ AI ตอนนี้เข้ามาช่วยได้มากแล้วเพื่อนๆนะคะอยากให้เพื่อนๆเข้ามาทำธุรกิจด้วยกันนะคะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะมันมีทั้งหมด21หัวข้อนะคะ21 เลเวลนะคะ21 เลเวลที่มันเป็นสูตรเคล็ดลับโดยตรงนะคะเป็นสูตรที่เคล็ดลับโดยตรงที่พี่คิมได้ค้นคว้าแล้วก็ได้พบเจอและประสบผลสำเร็จในชีวิตของตัวเองนะคะร้อยล้านพันล้านเราสามารถสร้างได้ในวันเดียวนะคะ ร้อยล้านพันล้านสามารถสร้างได้ในวันเดียวนะคะมันมีทั้งหมด21เลเวล21หัวข้อนะคะกฎเหล็กเลยนะคะเพื่อนๆนะคะถ้าใครไม่มีความอดทนคุณไปไม่รอดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอยากฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะมีความอดทนสูงมีความพยายามนะคะจะอยู่ตรงไหนก็สร้าง จะอยู่ประเทศไหนก็ได้นะคะคุณไม่จำเป็นที่ว่าคุณต้องอยู่ประเทศที่เลิศหรูนะคะอยู่ประเทศไหนคุณสามารถรวยด้วยธุรกิจของตัวคุณเองร้อยล้านพันล้านนะคะทำธุรกิจ Network Marketing หรือว่าลงเทนะทุกบาททุกสตางค์ลงในตลาดหุ้นเลยนะคะพอพี่คิม สร้างธุรกิจได้ใช่ไหมสร้างธุรกิจปั้นธุรกิจตัวเองได้ในระบบ network นะคะ ปั้นธุรกิจตัวเองได้ก็กระโจนเลยกระโจนเข้ามาเทเงินทุกบาททุกสตางค์ลงที่ตลาดหุ้นของยุโรปนะคะ ลงเทเงินเข้าตลาดหุ้นในยุโรปแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเสือนอนกินแล้วนะคะก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะใครอยากสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเทรดหุ้นนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดหุ้นรุ่นใหม่นะคะ สำหรับ year ปี 2025 นะคะใครอยากมีความสุขมีความสบายมีเงินใช้ ไม่อดนะคะใช้แบบจนตายก็ไม่หมดนะคะกองเป็นภูเขาเหล่ากานะคะมันไหลมาเทมาจริงๆนะคะเพื่อนๆนะคะขอให้จับให้ถูกสูตรจับให้ถูกเทคนิคของมันนะคะของพี่คิมมีสอน 21 เลเวลนะคะ 21 เลเวลนะคะถ้า ขั้นตอนของมันนะคะแล้วก็สอนให้แบบเพื่อนๆสามารถ พลิกชีวิตได้จากยาจกมาเป็นเศรษฐีได้เลยแล้วกันนะคะไม่ว่าคุณจะมีธุรกิจห้างร้านกิจการของคุณล้มเหลวนะคะพังยับเยินขนาดไหนเป็นหนี้สินร้อยล้านพันล้านไม่ต้องหวั่นวิตกนะคะถ้าอยากแก้สภาพความยากจน แก้สภาพความที่ติดขัดกับทางเศรษฐกิจที่ยุ่งเหยิงภาวะเศรษฐกิจที่รัดตัวของคุณหนี้สินกองท่วมหัวนะคะก็ให้ลงมาเรียนในคอร์สด้วยกันนะคะ21 เลเวลนะคะ21 เลเวล21 เทคนิคนะคะเป็น technician โดยตรงนะคะเกี่ยวกับการเรียนการสอนในการทำการตลาด marketing โดยตรงนะคะการทำการตลาดโดยตรงนะคะ โอเคเนาะแล้วก็ระบบออนไลน์พี่คิมเปิดสอนเปิดทุกวันเลยนะระบบออนไลน์นะเปิด marketing ในคอร์สนี้นะคะ รวยพันล้านก่อนวัยเกษียณนะคะรวยพันล้านก่อนวัยเกษียณนะคะเราก็มาลงคอร์สลงทะเบียนด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะใครเชื่อมั่นในศักดิ์ศรีใน สปิริตของพี่คิมก็สมัครเข้ามานะคะ ใครอยากรวยร้อยล้านพันล้านกินหรูอยู่ดีอย่างพี่คิมนี่ก็เชิญนะคะ อันนี้เป็นโรงแรม Ski Mountain คุณต้องรู้ว่าสวิตเซอร์แลนด์หรือ ออสเตรียหรือที่สแกนดิเนเวียนมันแพงขนาดไหนคืนละ 20,000 กว่าบาทนะคะ กินหรูอยู่ดีนะคะโอเคนะคะชีวิตดีๆชีวิตเลือกได้นะเพื่อนๆนะคะใครอยากหมดสภาพหนี้ใครอยากสร้างธุรกิจใครไม่อยากตกในภาวะที่ยังลงนรกอยู่นะคะสภาวะของธุรกิจกิจการครอบครัวหรือหนี้สินนะคะก็มาเรามารวยพันล้านร้อยล้านพันล้านด้วยกันนะคะสร้างร้อยล้านในโลกออนไลน์ด้วยกันนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะคอร์สออนไลน์นะคะ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะ 4,900 บาทนะสอนจันทร์พุธศุกร์นะคะ2วันละ2ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าสอนด้วยตลอดทั้งปีนะคะแต่ถ้า VIP คอร์ส VIP นอนกินหรูอยู่ดีอย่างนี้นะคะโรงแรม5ดาวนะคะก็3วัน3คืนนะคะที่พักอาหารพร้อมนะคะที่ยุโรปเนาะ ใครอยากบินมาจากประเทศบ้านเราประเทศไทยก็บินมาเข้าคอร์สมาเรียนด้วยกันนะคะได้ท่องเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะที่สแกนดิเนเวียนนะคะ นะคะ3 วัน 3 คืนนะคะบวกคอร์ส training เกี่ยวกับ business พันล้านนะคะ การสร้าง business ธุรกิจพันล้านนะคะ ในวันเดียวโอเคไม่ต้องร้อยล้านในวันเดียวสร้างธุรกิจนะคะปลดหนี้ปลดสินของคุณได้สภาวะของคุณนะทุกอย่างในตัวคุณในครอบครัวคุณได้นะคะก็ถ้าเชื่อมั่นในสปิริตของพี่คิมสามารถสอนให้คุณรวยได้สบายได้ก็ดูตามตัวอย่างที่พี่คิมท่องเที่ยวกันแล้วกันเนาะโอเคเนาะแค่นี้เนาะถ้าคอร์สVIP นะคะ คอร์ส VIP ก็ 250,000 บาทนะคะเพื่อนๆนะคะ สอนกัน3 วัน 3 คืนโรงแรมที่พักพร้อมนะคะโรงแรมที่พักอาหารพร้อมนะคะโรงแรม5 ดาว Five Star Hotel เนี่ยนะ Five Star Hotel นี่เนาะส่องไปมากไม่ได้โอเคเนาะแค่นี้เนาะ เนาะโอเคเนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะโรงแรม5 ดาวโอเคเนาะ แล้วเจอกันค่ะ เดี๋ยวพี่คิมลงไลฟ์ใหม่นะคะคลิปหน้าโอเคเนาะแบตหมดบาย